ลัคนาราศีพฤษภ 1-15 ตุลาคมนี้ มีบุญยฤทธิ์พลิกดวงชะตาพาสำเร็จ สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภท่านที่สนใจและท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรก ขอต้อนรับเข้าสู่ช anel ของอาจารย์เกตเทวาครับ คลิปนี้เป็นคำทำนายครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคมนะครับ และจะใช้โหราศาสตร์ไทย จึงเหมาะกับลัคนาเกิดเลยนะครับ จะแม่นยำมากครับ แต่ถ้าจำเวลาเกิด ไม่ได้มาฟังเป็นราศีเกิดแทนได้ครับ แต่ถ้าจำเวลาเกิดได้แล้วอยากรู้ลัคนาครับ แนะนำเข้าไปที่ Google เลยนะครับ พิมพ์คำว่าเบอร์ฟันธงครับ จะขึ้นมาเป็นภาพนี้นะครับ ก็ขอบคุณอาจารย์ลักษณ์ราชสีมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเราก็ไปกรอกวันเกิดกันเลยนะครับ วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดครับ แตะค้นหาเบอร์ฟันธงครับ ก็จะขึ้นภาพนี้เลยนะครับ เราก็ไปดูในกรอบแดงครับ เพราะว่าลัคนาเราสถิตราศีอะไร ก็ไปฟังลัคนานั้นๆ ของอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับ จะแม่นยำมาก แล้วฝากกดติดตามกดกระดิ่งและกดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ และนี่คือดวงดาวครับ ของเดือน 1-15 ตุลาคมครับ แล้วเราจะดูครบเลยนะครับ การเงินการงานโชคลาภความรักบริวารลูกสุขภาพเลขนำโชคและอื่นๆครับ เรามาเริ่มที่การเงินเลยนะครับ แน่นอนครับดาวการเงินของชาวลัคนาพฤษภนะครับ ก็คือดาวพุธ ดาวพุธเดินหน้าแล้วนะครับ 4 เป็นต้นไปนะครับ เป็นทั้งเกษตรและมหาอุดครับ โอ้โห เป็นช่วงจังหวะล่ำซำร่ำรวย เงินทองเข้ารัวๆก็ว่าได้นะครับได้มาจากการงานก็ได้นะเพราะดาวราหูดาวการงานทับตัวเราเลยนะคำพูดเจรจาสื่อสารค้าขาย นะครับ ได้หมดเลยนะครับตรงนี้ นะแล้วก็ได้มาจากบุตรบริวารอีกนะครับเพราะดาวพุธดาวการเงินไปอยู่ในภพปุตตะครับโปรเจกต์โครงการงานต่างๆการเสี่ยงโชคโอ้โหทำให้เราเกิดเงินเกิดทองเกิดทรัพย์ครับได้หลายทางเพราะได้ทั้งเกษตรและอุดไงครับ บวกกับดาวพฤหัสเห็นไหมครับย้ายมาในภพสุภะได้ภพแห่งความสำเร็จครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรียกว่า บุญญฤทธิ์พลิกดวงชะตาไงครับเห็นไหมมันพลิกเลยถ้าที่ผ่านมาเหนื่อยมากๆนะจังหวะนี้จะพลิกแล้วครับจะทำให้เราประสบความสำเร็จนะหรือใครทำเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศจะโดดเด่นครับได้เงินได้ทองเลยนะเพราะนั้นลุยนะหรือช่วงนี้ต้องวางเป้าหมายให้ชัดเจนเลยแล้วลุยแล้วไปตามเป้าหมายครับจะสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับจังหวะนี้เนาะเพราะนั้นรู้เลยครับได้เงินมาจากหลากหลายช่องทางครับเพราะนั้นลุยได้เลยครับเป็นจังหวะที่ดีครับ ดาวการงานบ้างครับเรื่องการงานก็ดาวราหูครับตอนนี้ทับตัวนะและไปเล็งกับดาวศุกร์ดาวประจำตัวแล้วแต่วันที่3ตุลาคมครับ เพราะฉะนั้นรู้ไว้เลยครับงานจะเยอะงานจะเข้ารัวๆแล้วเราก็จะอ่อนแออ่อนกำลังพอดีด้วยเพราะดาวประจำตัวเราเป็นปุปุปะปะครับและเป็นพินทุบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันจะได้งานอะไรที่ไม่ตรงกับใจอย่าแปลกใจงานแก้ปัญหาเยอะไหมเยอะเข้ามาทำไปเลยงานต้องซิกแซกเยอะไหมเยอะครับเพราะดาวพฤหัสก็เป็นนิดดาวตัวเองก็เป็นประนะครับจะเจองานประเภทนี้ครับให้อดทนทำไปก่อนครับ ไม่นานครับแค่เดือนเดียวเท่านั้นครับ นะ คนทำธุรกิจก็ประคับประคองไปก่อนนะครับทำไปเลย แล้วพยายามเขาเรียกว่าขยับขยายไปในส่วนของต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับแล้วถ้าใครทำเกี่ยวกับด้าน IT Network การขายการตลาดอะไรพวกนี้ครับเอกสารบัญชีความสวยความงาม นะครับ gadget เทคโนโลยี iPhone 13 ออกใหม่โอ้ได้หมดเลยครับจะดีมากๆครับนะจะโดดเด่นเลยก็ว่าได้นะครับ ต่อมาครับ ในเรื่องของโชคลาภกันบ้างครับ ดาวโชคลาภก็คือดาวพฤหัสนะครับ ซึ่ง ตอนนี้โคจรพักองศานะครับอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยหมายความว่า เราเนี่ยจะต้องตามเลขเก่าๆนะครับมีเกณฑ์ออกอีกนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งถอดใจตามไปก่อน นะแล้วเล่นจะต้องมีกลับด้วยนะครับเช่น 5775 5995 อะไรแบบนี้นะครับ จะต้องมีซิกแซกมีใต้ดินอะไรแบบนี้นะครับ หรือไปเสี่ยงกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศมีมุมที่จะถูกได้มากได้เยอะอยู่นะครับ นะแต่ถ้าเล่นในเมืองไทยเนี่ยด้วยดาวโชคลาภเป็นนิดเนี่ยคือไม่มีกำลังมากมายอะไรมากเนี่ยก็แปลว่าอาจจะถูกไม่เยอะนะครับหรือถูกแล้วอั้นจ่ายครึ่งเดียวอะไรแบบนี้นะครับ นะ แล้วก็ต้องฝากไว้ด้วยว่าอันนี้เป็นพื้นเป็นดาวจรนะครับขึ้นอยู่กับพื้นดวงของท่านด้วยว่าดาวโชคลาภเนี่ยเด่นหรือไม่นะครับอันนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับ เรื่องความรักครับ เรื่องความรักก็บอกเลยนะครับว่าดาวศุกร์เป็น7ดาวตัวเองด้วยโอ้โหตอนนี้จะอ่อนแอเมื่อมีคู่ครับเพราะฉะนั้นถ้าใครโสดนี่ โอ้โหจะเจอใครบางคนทำให้เราแพ้ทาง นะแล้วมันไม่ดีด้วยนะเพราะว่าศุกร์7อาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์แถมศุกร์ไปเจอราหูคู่ลุ่มหลง ดาวอังคารดาวคู่ครองคนรักเป็นมหาจักร แถมไปเจอดาวอาทิตย์และดาวพุธคู่ศัตรูกันทั้งนั้นโอ้โหเรียกว่า บอกเลยครับเตือนเลยนะครับใครอยู่ลัคนาราศีพฤษภโสดต่อไปก่อนเลยมีแฟนทิพย์อย่าไปก่อนนะอย่าเพิ่งไปตกลงรับปากใครอย่าไปออกเดทกับใครนะมีเกณฑ์โดนปั้มโดนข่มขืนเดี๋ยวจะเป็นข่าวเดี๋ยวจะฉาวอันนี้จะไม่ดีนะครับอันนี้ขอเตือนเลยนะครับ แล้วถ้าใครมีคู่นะช่วงจังหวะนี้ต้องประคับประคองเลยนะครับ อย่าชวนทะเลาะนะพูดจากันดีๆยิ้มหวานๆนะครับเข้าอกเข้าใจกันนะ หรือคู่ครองมีเกณฑ์จะซุ่มซ่ามอุบัติเหตุเนี่ยเราก็ดูแลเขาหน่อยอย่าให้เขาไปเจอ พวกของมีคมเดี๋ยวเขาจะบาดอะไรอย่างนี้ได้นะดังนั้นต้องดูแลนะครับในเรื่องความรัก ในห่วงช่วง 1-15 ตุลาคมนี้เลยนะครับ เรื่องบริวารและลูกครับ อันนี้โดดเด่นเลยนะครับเพราะดาวพุธนะครับ นะอยู่ในภพ ปุตตะครับเป็นเกษตราธิบดีโอ้ลูกจะขยันหมั่นเพียรหรือจะทะเลาะกับลูกบ้างเป็นครั้งคราวไปเล็กๆน้อยๆไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ แต่ส่วนบริวารเนี่ยแหละครับ โอ้บริวารเป็นทั้งเกษตรและอุดในช่วงนี้จะเขาเรียกมีมาเยอะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระจายงานให้บริวารทำเยอะๆได้เลยนะเพราะดาวตัวเราตอนนี้รู้สึกอ่อนแอเหลือเกินนะครับเพราะนั้นเราให้ลูกน้องทำเยอะๆได้ครับมีปัญหาอะไรก็ค่อยๆเคลียร์กันครับก็จะผ่านได้นะครับแล้วจะค่อยๆ ดีขึ้นครับนะยังเป็นจังหวะที่ดีอยู่นะครับเรื่องบริวารและลูก โอ้เรื่องสุขภาพนี่แหละครับเรื่องของเราเองที่เราต้องดูแลแล้วนะครับ ดาวประจำตัวเป็นประและเป็นพินทุบาทโรคเก่ากำเริบนะครับช่องท้องลำไส้อะไรแบบนี้นะพักผ่อนน้อย วิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายซุ่มซ่าม ได้หมดอะจังหวะนี้นะ เพราะฉะนั้นผมฝากไว้ด้วยครับก็ออกกำลังกายดูแลสุขภาพพักผ่อนให้เพียงพอครับฝากที่สุดคือเรื่องพักผ่อน ถ้าเราพักผ่อนเพียงพอตื่นมาเราก็สดชื่นไม่เบลอนะอะไรอย่างเงี้ยฝากไว้ด้วยนะครับ ต่อมาเลขนำโชคและอื่นๆครับ เลขนำโชคที่ผมเห็นจะต้องเป็น758นะครับตรงนี้ อันนี้ฝากไว้เลยนะครับมีเกณฑ์ที่จะออกนะหรือจะมี2ติดมาด้วยก็ได้นะครับ เป็นเลขนำโชคนะ และที่สำคัญก็ ช่วงนี้ที่เห็นนะดาวภพอริเห็นไหมครับ อริไปอยู่ในเรือนปัตตานิเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำอะไรช่วงนี้ให้รอบคอบระมัดระวังทำจังหวะ2อะไรพวกนี้จะดีนะครับจะทำให้เราผ่านได้ นะแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์เยอะๆเลยนะครับไหว้พระเสาร์ไหว้พญานาคไหว้พระเศรษฐีนวโกฏไหว้เสด็จพ่อร5เสด็จพ่อร9นะครับไหว้พระราหูทรงครุฑช่วงนี้มูเตลูเยอะๆหน่อยแล้วจะดีแล้วจะขึ้นแล้วจะปังครับ และนี่คือบทสรุปคำทำนายนะครับในแบบอาจารย์เกตเทวาที่ชัดเจนครับถ้าท่านใดสนใจถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ และกดกระดิ่งทั้งหมดครับ อาจารย์จะทำตัวเหมือนเป็นเลขาส่วนตัวของท่านครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนครับเพราะฉะนั้นกดติดตามได้เลยนะครับแต่ท่านใดนะครับที่อยากจะดูดวงเจาะลึกครับของท่านเองครับดูแม่นๆต้องดูดาวพื้นดวงของท่านบวกดาวจรครับ จะแม่นยำมากจะรู้เลยว่าได้หรือไม่ได้อะไรอย่างไงนะครับเหมาะกับแบบไหนนะครับถูกโฉลกกับอะไร แล้วดูแล้วได้อะไรบ้างต้องทำเช่นไรตามนี้ได้เลยครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจ เปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง 799 บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ 10 ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ @เกรทเทวา65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆ ตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ @greattewa65 นะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขาย จากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับ อาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับ และพบกันครับ อาจารย์เกรทเทวา